สปอนเซอร์ใหญ่ใคร สปอนเซอร์ใหญ่ใคร สปอนเซอร์ใหญ่ใครสปอนเซอร์ใหญ่ใคร เชื่อแม่ฉันว่านาตาชามง เน็ตหมดไม่หมด เมื่อกี้ไปดูมาว่าแม่เอ็มพิมพ์อะไรมา นึกว่าแบบว่าบางทีในกลุ่มแม่เอ็มก็จะพิมพ์มาแล้วแบบ ดูว่าแบบอะไรด่วนไหม ไม่ใช่ค่ะ เป็นกล่องจุ่มค่ะ อุ๊ย เป็นกล่องจุ่ม อีกกล่องหนึ่งที่แม่ไปเห็นมาแล้วแม่ก็ส่งมาว่า สวย งงไหม ทุกคนช่วงประกวดอะ จุ่มไปแล้ว 50% ของแชทของพวกเราก็คุยเรื่องจุ่ม อีก บ้านแม่เอ็มชาบูวันนี้ไม่ไหวอ่ะ มันฝนตกอะรู้สึกแบบตัวรุมๆตั้งแต่เมื่อวานแล้วขอนอนก่อน วันนี้ขอนอนก่อนนะนาตาชาฝากด้วย อย่านินทาฉันเยอะนะ ขอแค่นั้น แม่เอ็มไลฟ์เผาฉันอีกอ่ะ ไม่มีอะไรให้เผาแล้วมั้ง พี่ซูจักรแลขาวเนียนค่ะเลเซอร์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วทุกคน เลเซอร์มาตั้งแต่เด็กๆแล้วมันแบบว่า โอ้ แม่ จริงรู้สึกจะไม่สบายจริงๆลองถามเมื่อวานใครแบบเมื่อวานสูตัวแบบอุ่นอะอยู่ดีๆอ๋อเอ็นเนี่ยวันนี้ก็อุ่นมันน่าจะแบบ ใครไม่อยู่โดนเผาแน่ หนูยังไม่กลับบ้านเลยตั้งแต่2 วันที่แล้ว เลเซอร์แล้วขนไม่ขึ้นเลยใช่ค่ะเลเซอร์แล้วขนไม่ขึ้นเลย ใช่วันนี้ช่วงนี้อากาศแบบแปลกๆเนาะ อากาศแปลกมากเลยอะ เป็นคนฮอตค่ะค่ะแม่เมื่อวานแม่ฮอตมากไหมวันเกิดแม่ไปทำอะไรมา ไหนบอกซิแม่ได้ของขวัญวันเกิดเป็นอะไร ไม่ได้รักษาอะไรเลยค่ะก็แค่เลเซอร์ขนออกหมด แล้วก็พอขนออกหมดมันก็อยู่แบบนี้เลย กลับบ้านนอนไม่เชื่อ อยู่คอนโด Asset Wise ยังคะยังเลยรอห้องนะคะรอห้องพร้อมอยู่พร้อมเข้าไปอยู่มาก อากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พี่ซูกลับภูเก็ตบ้างไหมคะ พี่ซูอ่ะ กะจะ เดี๋ยวทุกคนตื่นเต้นกันอีก พี่ซูกะจะทำทริปเล็กๆกับมาลิแล้วก็นาตาเลีย ไปภูเก็ต น่าจะประมาณ สิ้นเดือนหน้า ใช่ เราสปอนเซอร์ใจดีดู ใจดีอยู่แล้วก็รอคิวทุกคนว่างพร้อมกัน <laughs> ไปด้วย จะกลับภูเก็ตเหมือนกันมีหมามีอยู่นู่น เธอ อุบอิบแม่ฉันไปแล้วเหรอ โอ้ฉันคิดถึงมารีมาก เมื่อวานฉันเสียใจมากนะที่มารีไม่มา แต่มารีมีงาน เพราะฉะนั้นฉันเข้าใจ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอมารี พี่ซูต่อขนตาให้แม่เอ็มดูหน่อย แม่เอ็มพูดคำนี้ เธอ แม่เอ็มพูดว่า เธอสามารถต่อขนตาได้ ต่อเมื่อเราไม่อยู่ประเทศเดียวกัน เท่านั้น feel ประมาณว่า ถ้าซูต่อขนตาแล้วซูไปเที่ยวต่างประเทศและกลับมาแล้วถอดเลยแม่เอ็มให้ หรือแม่เอ็มไม่อยู่เมืองไทย แล้วซูตัดสินใจไปต่อขนตา แล้วแม่เอ็มบินกลับมาปุ๊บซูต้องถอดทันที อะไรแบบเนี้ย โอเค ใช่ชีบอกว่าจะตัดขาดเลย สิงคโปร์เตรียมตัวนะ sis ว้ายไปเดือนไหนอะสิงคโปร์ไปเมื่อไหร่ อาตาชาไปด้วยใช่ปะ Hello love you from Vietnam I love you too ไม่เห็นต้องต่อเลยต้องต่อค่ะทุกคนมันต้องแบบมันต้องจึ้งมันต้องจึ้ง ใช่เธอแม่เอ็มพูดว่าอะไรฉันคำไหนคำนั้น ไม่ใช่เพราะว่าฉันกลัวแม่เอ็มนะ แต่ว่า ฉันน่ะ เขาแม่เอ็มต้องทำหลายสิ่งหลายอย่าง manage แบบหลายสิ่งหลายอย่างมาก ลองคิดดูแล้วถ้ามีลูกสักคนดื้อในบางเรื่องขึ้นมา แม่เอ็มก็จะเหนื่อย นี่ก็เลยแบบว่าถ้าแบบแม่พูดอะไรแล้วเราทำตามได้มากแค่ไหน เราก็จะพยายามทำเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนเดียวที่เขาแบบว่าเขาดูแลอยู่อะ เข้าใจป้ามันก็ต้องแบบมันก็ต้องช่วยกัน <laughs> แม่เป็นมาแล้วห้ามต่อ <laughs> อยากต่อขนตามากเลย นาตาชาเท่ากับมึนนาตาชาเท่ากับขี้ลืม โอ้ยอยากได้มงอีกอะอยากได้มง ว้ายมงกุฎทำไมมันเร็วอ่ะทำไมมันเร็วเกินไปอ่ะอยากแบบ อยากปล่อยผมทันอ่ะ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงใครจะให้ของขวัญบอกก่อนได้ว่าจะได้เก๊กหน้าสวยๆ มาสิ <laughs> ทันแล้ว ใครส่งมา อ้าวพี่แก้ว แต่รูปตอนแม่เอ็มสาวๆสวยอยู่นะว่าไม่ได้ มีแผนจะเติมหน้าอีกไหมคะเติมอะไรอะทุกคน พี่ซูเป็นเพื่อนกับมาลีใช่ไหมใจครับใช่แล้วครับ รู้จักมาลีตั้งแต่ตอนอายุ25ได้มั้ง ใช่ รู้จักตั้งแต่ค่อนข้าง ตอนรู้จักมาลีนี่คือช่วงกำลังแสบเลย หนูเป็นแฟนคลับพี่มาลีช่วงนี้ก็นางก็ทำแต่อาหารนะ วัน final หนูเชียร์พี่เลือดตาแทบกระเด็น ขอบคุณค่ะ โธ่ฉันไปเห็นวิดีโอนึงมาใน TikTok แล้วฉันชอบมาก เป็น น้องสองคน เหมือนชีถ่าย reaction ตัวเอง แล้วก็เป็นแบบว่า feel ฉันกำลังเดินออกมาในชุดว่ายน้ำแล้วพวกชีสองคนก็กรีดพร้อมกันอ้า แล้วก็จังหวะนึงก็อ้า แล้วก็อีกจังหวะนึงอ้า แล้วฉันแบบว่า โธ่ฉันดูวนเป็น10รอบ ฉันดูวนเป็น10รอบฉันชอบมาก มันดีมากอะมันเป็น reaction แบบจริงอะ แบบ reaction แบบสะใจอะ เออ ผู้ชมทางบ้านก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะเลิศ พี่ซูต่อขนตาข้างหนึ่งไม่ต่ออีกข้างหนึ่งและหันข้างไม่ต่อคุยกับแม่เอ็ม หุย เป็น strategy ที่ดีมากเลยอ่ะ เฮ้ย คิดได้ไงอ่ะ เราก็ต่อขนตาข้างนี้ใช่ปะข้างนี้ไม่ต่อ เจอแม่ก็ แม่ เอออย่างงี้นี้อย่างนั้นใช่ไหมเอออย่างนี้อย่างนั้น อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น อย่าหาทำ ไปเจอได้ที่ไหนคะ ตอนนี้ตารางงานมันยังไม่เคลียร์เลยอะแล้วส่วนมากจะเป็น feel แบบรายการอะไรแบบเนี้ยทุกคน อี อุ้ยทุกคนเราจะขอตัวไปกินข้าวก่อน นะ เดี๋ยวจะกลับมา ว่างกลับมาไลฟ์ใหม่ จะกินข้าวแล้วก็คิดว่าวันนี้จะนอนเร็วๆ เพราะว่าแบบรู้สึกแบบ ลุมๆนิดนึง รู้ป่าวว่าตั้งแต่ตลอดระยะเวลาการประกวดอะคือเนี่ยมีเจ็บขา มีอะไรแบบนี้จริง ขาก็ยังเจ็บไม่หายหรอก แต่ว่า ไม่ป่วยเลยอะงงมาก มีแบบว่าเป็นหวัดอยู่แป๊บหนึ่งแบบน้ำมูกไหลขอบคุณค่ะ น้ำมูกไหลอยู่แป๊บหนึ่งแต่ว่าแบบไม่ป่วยไม่เป็นไข้ไม่เป็นอะไรเลยอะแบบ แข็งแรงมาก พี่เห็นเราครั้งแรกที่หัวหินรู้เลยว่าเราไม่เรียบร้อย <laughs> ไม่เรียบร้อยยังไงอ่ะ <laughs> มีรายการแบบ Deep Talk ไหมคะ ก็ถ้า ว้ายขอบคุณค่ะ ถ้ามีรายการติดต่อมาแบบ Deep Talk ก็ยินดีนะคะ ยินดี นะขอไปกินข้าวก่อนนะคะ ใช่บูตัวใหญ่มาก บ๊ายบายค่ะทุกคนไปกินข้าวก่อนละ See ya. See you later. Bye.